เรื่องเล่าบาย LEMON INDY กลิ่นความตายหลังเหตุสึนามิ เรื่องเล่าของจ่าทหารเรือผมเคยเป็นทหารเรือสังกัดกองบัญชาการนาวิกโยธินตอนนั้นหลังจากฝึกเสร็จที่ชลบุรีฐานทัพใหญ่ของกองทัพเรือ ผมก็โดนส่งลงมาประจำการที่ฐานทัพเรือพังงาข้างบ้านทัพละมุทหารหน้ามนคนจนชาวเหนือที่มาใช้ชีวิตอยู่ปักใต้นานจนคำพูดติดทองแดงพูดเหนือปนปักใต้จนกลายเป็นคนแปลกๆผมก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างดีเยี่ยม ผมเองช่วงนั้นก็ไม่มีแฟนก็เพราะไม่มีแฟนนี่แหละถึงสมัครไปรับใช้ชาติเพราะไม่มีอะไรต้องกังวลหรือกลัวเมียหนีไปเอาคนอื่นแบบเพื่อนๆในทัพหลายคนน่าสงสารมันมาก ไว้วันหลังจะเขียนเรื่องชีวิตทหารเรือให้อ่านกันโชคดีที่ผมไม่ใช่คนเที่ยวกินเหล้าหรือเมายากลางค่ำกลางคืนเพื่อนๆพากันไปเที่ยวสาวๆตรงสามแยกหน้าถนนทางเข้าฐานทัพแหล่งกินตับของทหารชายกลัดมัน ส่วนตัวผมนั้นขี้อายจะให้ไปล่อนจ้อนต่อหน้าคนที่ไม่ได้เป็นคนรักคงไม่ไหวช่วงนั้นเป็นเหตุการณ์หลังสึนามิได้สามปีที่ทับละมุนั้นผมก็เคยได้ข่าวมาว่าคนตายเป็นเบือศพเต็มหาดบางศพไปเกยค้างอยู่กับต้นสน ท่านนายพลกำลังตีกอล์ฟก็ยังโดนคลื่นกวาดจมหายไปพร้อมกับพริตตี้สนามกอล์ฟแคดดี้ละมั้งไม่รู้จะไปตีกอล์ฟกันต่อที่ก้นทะเลหรือเปล่าในว่าก็ตายโหงกันเยอะเลยบริเวณนั้นจากคนเล่าแกว่างั้น ทุกเย็นผมจะขอไปเตะบอลเตะฟุตซอลกับทหารหน่วยกองเรือก็ที่นั่นจะมีท่าเรือของทหารเรือหน่วยเรือจะมีเรือรบหลายลำพอผมไปเตะเป็นประจำก็ได้รู้จักกับจ่าหน่วยเรือคนหนึ่งขอไม่เปิดเผยชื่อแล้วกัน ไม่ได้ขออนุญาตแกมาเล่าเดี๋ยวแกโทรตามมาสั่งพุ่งหลังผมที่ทำงานจะแย่พอเตะบอลกับจ่าบ่อยๆก็เริ่มคุ้นเคยและเริ่มสนิทกันเพราะนิสัยใจคอคล้ายๆกันธรรมะธัมโมพอผมว่างแกก็มาชวนแหละ แถวนั้นมันเป็นเขตฐานทัพไงพวกสัตว์น้ำชุกชุมวางลอบเอาไว้ตอนเช้าเย็นๆไปเก็บมีปูสดๆกินฟรีทุกทีแกจะเอาเนื้อปลามาหมักๆไว้ให้เกือบเน่าแล้วเอาใส่ลอบดักปูไปวางแกว่ากลิ่นเน่าๆของปลา มันจะล่อให้ปูมาเข้ามากินแล้วออกไม่ได้แล้วเราก็จะกินมันธรรมะธัมโมสุดๆผมก็เดินลุยทะเลเป็นลูกมือแกไปเพราะแกก็อายุมากแล้วแต่สอบขึ้นพันจ่าไม่ได้สักทีแกบอกสู้พวกจ่าหนุ่มๆไม่ไหวพวกนี้เขาฉลาด แกก็เลยว่าอยู่แบบนี้ไปจนเกษียณหรือลาออกก่อนก็แล้วกันผมก็คุยกับแกนะพอเอาลอบขึ้นมาแต่ละอันจะเจอปูม้าบางทีก็มีปูดำตัวใหญ่หลายตัวติดอยู่อยู่ๆแกก็พูดขึ้นมาว่านี่ถ้าเป็นช่วงหลังสึนามิเนี่ย ไม่มีใครกล้ากินปูปลาแถวนี้หรอกทำไมครับจ่าขนาดปลาเน่าที่เอามาทำเหยื่อปูยังเข้ามาเดรกตรึงลองคิดถึงศพเน่าเต็มทะเลแถวนี้สิจ่าครับตอนสึนามิมาจ่าอยู่ที่นี่ด้วยหรือเปล่ากูนี่แหละ ที่ออกเก็บศพพวกที่ตายขึ้นเรือวันนั้นเป็นยังไงบ้างครับผมอยากรู้แล้วจ่ารอดมาได้ยังไงไม่น่าจะรอดมาได้เห็นเขาบอกแถวนี้ตายเยอะงั้นจะเล่าให้ฟัง วันนั้นจ่านั่งเตะท่าวางมากเป็นนายยามอยู่บนเรือ ไม่มีการเตือนหรือแจ้งล่วงหน้าใดๆอยู่ๆก็รู้สึกว่าเรือมันไหวไหววูบวูบสักพักพลทหารที่เข้ายามคู่กันก็วิ่งหน้าตาตื่นมาจากหัวเรือเพราะเรือหันหน้าออกไปทางทะเลจ่าจ่า คลื่นสูงเทียมยอดไม้เลยกำลังตรงมาทางนี้ครับแต่มันช้าเกินไปทำอะไรไม่ได้แล้ว จ่าได้แต่บอกให้พลทหารคู่ยามหาที่กำบังและเกาะแน่นๆพอคลื่นมาถึงตัวเรือเชือกที่ผูกเรือกับพุกก็ขันเกลียวแน่น เสียงเชือกเรือลั่นเปรียเปรียปริ่มปริ่มจะขาดเรือเคลงไปเคลงมาอย่างหนัก เราเป็นเรือขนาดกลางพอคลื่นมาสิ่งเดียวที่จะรักษาชีวิตคนบนเรือได้คือเชือกหัวเรือกลางลำและท้ายเรือที่ก็ไม่ได้เส้นใหญ่อะไร คือถ้าเชือกขาดทุกอย่างจบแน่ๆชีวิตของทหารบนเรือด้วยดูอย่างเรือใกล้ๆกันอย่างตอ ศูนย์จุดสองหนึ่งห้า โดนกระชากหลุดจากท่าจมไปอยู่ก้นทะเลขนาดเรือหลวงกระบุรีลำใหญ่ลำใหญ่คลื่นยังกระชากจนเชือกขาดลากขึ้นไปอยู่บนบก จนต้องเอาแบ็คโฮมาขุดแล้วชักลากกลับลงน้ำจ่าแกชี้ให้ดูซากต้นสนที่กองอยู่เต็มบริเวณนั้นแกบอกตอนก่อนสึนามิต้นส้นต้นใหญ่ๆพวกนี้เคยยืนต้นเต็มบริเวณนี้แต่พอคลื่นมาต้นสนก็โดนถอนรากหมดจนเป็นแบบที่เห็น ตอนคลื่นมามันสูงมากแล้วแกก็ชี้ให้ผมดูแกบอกเสียงตอนมันปะทะต้นสนดังสนั่นหวั่นไหวพอหลังเหตุการณ์ผ่านไปมีการออกสำรวจติดตามค้นหาศพแกบอกเฉพาะฐานทัพนั้นออกข่าวว่า เจ็ดถึงแปด ศพแต่จริงๆแล้วไม่ต่ำกว่าร้อย เพราะวันที่เกิดเหตุเป็นวันอาทิตย์ส่วนใหญ่ลูกหลานทหารเรือจะวิ่งเล่นกันหน้าบ้านพักซึ่งตั้งเรียงรายกันอยู่นับสิบอาคารขณะที่บรรดานายทหาร นักท่องเที่ยวในบริเวณใกล้เคียงกำลังออกรอบตีกอล์ฟในสนามกอล์ฟ ศูนย์พัฒนากีฬาทับละมุของฐานทัพซึ่งอยู่ติดกับทะเลรับคลื่นยักษ์ตรงๆโดยที่มีลูกหลานทหารเรือทำงานเป็นแคดดี้วันนั้นมีรถที่เข้ามาตีกอล์ฟประมาณห้าสิบคัน คนที่อยู่ในสนามกอล์ฟวันนั้นคาดว่าประมาณสองร้อยคนเพราะเป็นวันหยุดแขกเยอะก็คงไม่มีเหลือพอออกตามค้นหาศพก็เจอแค่บางศพติดอยู่ตามต้นไม้บ้างโขดหินบ้างและที่น่าจะโดนลากลงก้นทะเลก็อีกมากตามหาไม่เจอ แล้วมีผีไหมครับหลังจากนั้นบะ มันก็ต้องมีผีอยู่แล้วสิพอหลังเหตุการณ์เรือที่จ่าประจำการอยู่ก็ได้รับคำสั่งให้ออกทำการสนับสนุนการค้นหาศพผู้เสียชีวิตในทะเลก็มีทีมกู้ภัยประดาน้ำออกติดตามกันหลายหน่วย จ่าและพลทหารบนเรือก็คอยอำนวยความสะดวกให้แกบอกสภาพศพแต่ละคนเริ่มเปื่อยบ้างก็มีรอยขาดรอยแหว่งเหมือนถูกกัดกินมีทั้งไทยและเทศเพราะแถวนั้นมันเชื่อมกับหาดบางเนียงที่ฝรั่งเยอะ พอออกไปเก็บก็เลยได้เต็มท้ายเรือสภาพศพคือน่าสงสารมากๆยังกับซอมบี้ในหนังเละๆพังๆทำเอาทหารเรือจ่าที่ร่วมเหตุการณ์กินเนื้อไม่ได้กันไปนานต้องหันมากินผักแทนพวกอาหารทะเลอย่าได้มาวางขายเชียวไม่กล้ากิน เก็บเก็บแล้วก็ห่อด้วยผ้าขาววางวางเรียงเรียงกันเต็มท้ายเรือน้ำเลือดน้ำเหลืองไหลเยิ้มแล้วเรือจ่าเป็นเรือหลวงหนึ่งในสองลำที่ท้ายเรือปูด้วยไม้ปาเก้น้ำเลือดน้ำหนองหยดลงสู่ไม้จะเกิดอะไรล่ะ กลิ่นคาวคลุ้งที่แม้ศพจะเอาออกไปแล้วแต่กลิ่นมันคาวติดไม้อยู่แบบนั้นน่ะสิขนาดขัดล้างกันด้วยโซดาไฟผสมแฟบไม่รู้กี่รอบก็ไม่หายขาดน้ำมันจากร่างกายโยก โนนี่นะคาวมากแกว่าขับรถออกไปกลางคืนจะไปนอนบ้านเมียน้อยตรงทางเข้าลำเหมืองพอขับออกจากด่านนาวิกไปใกล้ๆสนามกอล์ฟทางมันมีแต่ป่าดงกระถินแสมไรพวกนี้มืดมืดเลยเห็นฝรั่งสามสี่คนยืนโบกรถ ตอนแรกก็กะว่าจะจอดถามแต่ก็อาใจในนี้มันฐานทัพพวกทหารยามคงไม่ปล่อยให้ชาวต่างชาติมาเดินเพ่นพ่านหรอกแล้วก็จริงดังคิดพอไม่ยอมจอดขับเลยมามองกระจกข้างถึงกับอุทานเสด็จเตี่ยช่วยด้วย ตะกี้เห็นชัดๆไฟหน้ารถส่องเต็มตาว่าฝรั่งโบกรถอยู่พอขับผ่านมาไม่กี่เมตรกลับหายไปเหมือนไม่เคยมีใครตรงนั้นเพื่อนจ่าก็เหยียบเต็มตีนเลยอีกคนที่โดนคือพลทหารยามบนเรือช่วงนั้นพอขนศพเสร็จเขาลำเลียงศพออกไปหมดเรือแล้ว ทหารในเรือก็ช่วยกันล้างคราบน้ำเลือดน้ำหนองที่นองท้ายเรือแต่กลิ่นยังคงอยู่ทหารยามจะเข้ายามกันผลัดละสองชั่วโมงกลางวันกับหัวค่ำไม่เป็นไรหรอก แต่พอสิ้นนกหวีดเรือที่โหยหวนกรีดร้องเหมือนเสียงเปรตที่เป่าออกลำโพงเรือดังไปเจ็ดคุ้งน้ำทุกคนก็พากันพักผ่อนเหลือไว้แต่พลทหารที่เข้ายามผลัดละหนึ่งคนสะพายปืนประจำอยู่ที่กลางลำแกว่าไอ้พลทหารคนนี้ มันเข้าช่วงตีสองถึงตีสี่แกเป็นนายยามกำลังหลับสนิทอยู่ๆมันก็มาเขย่าตัวจ่าที่เตียงจ่าจ่าครับ หืมมมมีไรวะอารมณ์เมาขี้ตาเลยจ่าไปดูท้ายเรือหน่อยครับอะไรของมึงท้ายเรือมีอะไร มีคนมานั่งอยู่ท้ายเรือครับไม่รู้พวกไหนจ่าไปดูหน่อยพอจ่าแกลุกขึ้นไปดูก็ไม่มีใครแต่พลทหารคนนั้นก็ยืนยันว่าเห็นจริงๆจ่าแกก็หงุดหงิดเพราะมากวนเวลานอนโดยที่ไม่มีอะไรแล้วก็ไม่ใช่แค่คนเดียว ยังมีอีกคนเข้ายามตอนดึกเหมือนกันแต่คนละเรือบอกว่าเรือของจ่าเป็นเรือผีสิงเพราะพลทหารที่เป็นยามอยู่เรืออีกลำบอกว่าดึกดึกเดินตรวจมาทางหัวเรือมองไปทางเรือที่ใช้ขนศพก็เห็นเงาคนนั่งเต็มท้ายเรือ บางเงาก็นั่งห้อยขาข้างเรือเป็นที่สยองขวัญมากจนมีการแซวเล่นว่าเรือจ่าไม่ต้องมีทหารยามก็ได้มั้งมียามพิเศษมาช่วยเฝ้าแล้วนั่นเรื่องผีท้ายเรือทำเอาพลทหารที่ต้องเข้ายามตอนดึกดึกหวาดกลัว เพราะการจัดยามจะรู้ล่วงหน้าว่าใครอยู่ผลัดไหนแต่ก็ทนกันมาได้จนไม่มีมาให้เห็นอีกคงจะเพราะการทำบุญใหญ่เรือด้วยละมั้งอีกพวกที่เจอคือนาวิกเฝ้าด่านยืนเฝ้าด่านตอนดึกๆทางที่พ้นจากด่านท่าเรือไปทางสนามกอล์ฟมันมืดมืดมีไฟแค่เสาไฟบางต้นพอดึกดึกก็เพ่งมองไปตามถนนที่มันมืดมืดเห็นคล้ายคล้ายเงาคนหลายคนกำลังเดินก็ไปสะกิดเพื่อนบอกใครเดินบนถนนวะพอช่วยกันเพ่งสองคนก็เห็นจริงๆว่าคล้ายมีเงาคนเดินอยู่บนถนนหลายเงาเคลื่อนไปทางสนามกอล์ฟเดินไปเดินมาอยู่แบบนั้นสงสัยท่านนายพลตีกอล์ฟที่หายไปตอนสึนามิจะออกรอบตอนดึกว่ะเฮ้ย อย่าออกรอบเดินมาทางนี้แล้วกันเรื่องผีตอนสึนามินี่เรียกว่าเป็นที่กล่าวขานกันมากลือไปต่อต่อกันทั่วอันดามันช่วงนั้นตอนกลางคืนอย่าได้มีฝรั่งกลุ่มไหนมายืนโบกรถเชียวจะว่าคนไทยแล้งน้ำใจก็ไม่ใช่ แต่เพราะกลัวจะเจอเหมือนพวกรถโดยสารที่วิ่งกลางคืนหรือคนอื่นๆที่จอดรับจะชะโงกหน้าไปคุยอ้าวหาย เหยียบรถบิดรถกันขนลุกไปแล้วก็เอาไปเล่าต่อต่อกันไปเพราะกลิ่นความตายมันกระจายไปทั่วในช่วงนั้น บางคนก็เจอบางคนแค่ได้กลิ่นบางคนแค่ได้ยินเสียงร้องไห้น่าเวทนาลอยมาตามลมบางคนก็มองเห็นไกลๆเป็นแค่เงาคนในทะเลบางคนอาจจะเห็นแต่ไม่รู้ตัวหรอกว่ากำลังเจอผีก็มีเพราะก่อนตายพวกเขาคงจะทรมานน่าดูบางทีวิญญาณที่ออกมาให้คนเห็นช่วงนั้นอาจจะยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองสิ้นลมหายใจไปแล้ว ขอบคุณที่ฟังมาจนจบนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา